สวัสดีครับผม สวัสดีครับมากินใน หมูด้วยกันครับผม โอ้ นี่มากินข้าวด้วยกันนะครับผม กับไอ้ ดาวสตูดิโอครับผม อันนี้ มีหมูครับผม มีหมูครับผม พี่น้องเห็นชัดไหมครับผม มองเห็นชัดไหมครับพี่น้อง นี่ครับผม มาเด้อคนที่ชอบหมู ครับผม มาเด้อคนที่ชอบหมู ครับผม มาเด้อ มาเด้อครับผม กินด้วยกันครับผม มีหูหมูครับผม เอา อ่ะ มาเนี่ยเนาะ ครับผม มากินด้วยกันครับพี่น้อง เริ่มทุกค่ำท่านครับผม Hello my friend มาครับผม Thank you my friend ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว หมูครับผม ใช้ได้ ใช้ได้ครับผม อยู่ไหนเนาะคนชอบหมู มาเด้อ มาเด้อคนชอบหมู เจอกันครับผม ข้าวเย็นพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะกินอะไร หมุนเวียน หมุนเวียนเนี่ย ไม่ปลาก็ไก่ ส่วนใหญ่จะเป็นไก่แหละพี่น้อง เนื้อ ปลา หมู หมุนเวียนเนี่ย ไม่รู้จะกินอะไร เดินเข้าไปตลาดก็ เดินสุดตลาด เดินกลับมายังไม่ได้อะไรอยู่ ต้องตั้งสติดีๆ เข้าไปใหม่ รอบสองมันไม่ได้ มา มาพี่น้องกินด้วยกัน แซ่บๆ ครับพี่น้อง เสียแต่บ่มีอันแก้คาวนั่นนะพี่น้อง อัน มาเข้าเวร ก็เลยบ่ได้มีแนวแก้คาวครับผม คักอยู่ครับพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีครับผม แซ่บอีหลี บ่ได้เว้าตั๋วเลยพี่น้อง แข้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครับผม มา มาพี่น้องกินด้วยกันครับผม หูหมู หูหมูครับผมวันนี้ ครับผม ใช้มือเนี่ยผมอ่ะ กินคนเดียวหรอกว่า แต่ถ้าไปกินกับไอ้สังคมเขาก็ไม่ได้พี่น้อง ผมกินกับเพื่อนก็ใช้ตะเกียบหน่อยแล้ว ร้อนซ่อมเหรอ ครับผมมากินด้วยกันครับผม ตอนนี้กินให้อิ่มก่อน เดี๋ยว ไม่มีแรงแว้น สายแว้นเนาะ ไม่ได้พักผ่อนเลยโทรศัพท์ผมไง โอ้ยกลางวันผมกลัวมันระเบิดใส่หัวผม มันเอาน้ำแข็งลูบ เอาน้ำแข็งลูบแล้วก็เอาพัดลมเป่า ครับผม ครับขอบคุณครับผม แวะมากินด้วยกันครับผม ขออนุญาตลงไลฟ์ครับผม ขออนุญาตลงคลิปครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม ฝากกดไลค์กดเลิฟให้หน่อยเด้อพี่น้อง กดคำว่าชอบให้หน่อยเด้อ